คุณฟ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคคุณฟ้าวันนี้มาพร้อมเรื่องใครในห้องห้องนี้เป็นห้องของคุณฟ้าเองไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะห้องนี้ไม่ใช่เป็นห้องของฟ้าค่ะเป็นห้องที่เป็นห้องพักอะค่ะสมัยเราไปฝึกงานนะคะก็ต้องหาที่พัก
อืม อา
อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ก็คือห้องที่เราอาศัยอยู่เนาะ
สมัยที่เราฝึกงานเมื่อกี่ปีมาแล้วคะ
ใช่ น่าจะประมาณสามปีได้แล้วมั้งคะ3-4 ปีที่แล้วอะค่ะ
ก็ไม่นานมาก
อาไม่นานเท่าไร
ถ้าจำไม่ผิดเนาะ
โอเค
ใช่
ห้องนี้เกิดอะไรขึ้นคุณฟ้าเริ่มได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็คือช่วงนั้นเรามีเพื่อนอยู่สามคนรวมเราเป็นสี่ค่ะก็คือว่า เราเนี่ยตัดสินใจว่าเราจะไปฝึกงานด้วยกันนะคะก็คือเราเลือกที่จะฝึกงานแถวแถวสนามบินน้ำ
อืม
เพราะว่ามันได้อยู่ด้วยกันพอดี
ครับ
ทีเนี้ยเราก็ได้รับหน้าที่ในการไปหาห้องพักซึ่งละแวกแถวแถวนั้นนะคะห้องพักค่อนข้างที่จะราคาสูงแต่เผอิญว่าไปเจอที่ที่หนึ่งราคาอยู่ประมาณ4,000กว่าๆซึ่งเราสี่คนนะคือไหว
ครับ
ทีนี้เราก็ตัดสินใจทำสัญญาทำอะไรเรียบร้อยเลยกับห้องพักห้องนั้นเราไม่ได้ขึ้นไปดูห้องเลยนะคะก็คือห้องนั้นน่ะเรามองว่าเออมันเป็นตึกสูงแล้วก็อยู่ใกล้ที่ทำงานแล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
อื้อฮือเลิศ
ใช่มันเลิศค่ะมันเลิศมากแล้วทีนี้เราก็ตัดสินใจกันว่าจะไปอยู่ที่นี่แล้วก็ได้ทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ พอใกล้ๆวันที่จะต้องไปฝึกงานนะคะ เราก็เริ่มที่จะย้ายเข้าไปกับเพื่อนคนแรก
อืม
ซึ่งเพื่อนเอคนเนี้ยจะต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยได้สัมผัสเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ซึ่งส่วนตัวเราก็คือจะเป็นคนที่สัมผัสได้บ้างอยู่พอสมควรนะคะ
อืม
แล้วพอเอิญว่าวันนั้นคือพ่อกับแม่ของเราทั้งสองคนเนี่ยไปส่งเราเสร็จปุ๊บก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะคะซึ่งก็จะเหลือเราสองคนแล้วก็เตรียมที่จะลงไปหาของกินและ ปิดหน้าต่างปิดประตูกระจกปิดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วค่ะก็คือกำลังจะออกจากห้องแล้วก็ไปสำรวจที่ตู้เย็นว่าเออมันมีอะไรค้างอยู่ไหมเสียบปลั๊กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอเรากำลังจะเดินออกจากโซนนั้นนะคะเราได้ยินเสียงผู้ชาย
ครับ
ถอนหายใจเขาว่า <sighs> อย่างเงี้ยข้างๆหูเราเลยค่ะ
อืม
เฮ้ย
ซึ่งใช่ในใจเราก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นเสียงลมนะเราก็หันไปรอบๆก็ไม่ได้เปิดประตูหรือหน้าต่างเอาไว้นี่หว่าแล้วเสียงอะไรวะ
อืม
แล้วช่วงจังหวะนั้นที่ได้ยินเสียงอะค่ะก็คือเราสองคนกับเพื่อนเนี่ยหันไปมองหน้ากัน เราก็ใจดีสู้เสือเลยค่ะ เฮ้ยไปเราไปหาข้าวกินกันดีกว่าแล้วเราก็รีบดิ่งออกจากห้องเลย
อา เปลี่ยนเรื่องก่อน
ไปเจอกันหน้าลิฟต์
อืม
ใช่ค่ะพอไปถึงหน้าลิฟต์เสร็จปุ๊บเราก็ถามว่า เฮ้ย ได้ยินเหมือนที่เราได้ยินปะวะ
อืม
ได้ยินเสียงคนถอนหายใจไหมเพื่อนก็หันกลับมาถามเราว่าผู้ชายใช่ไหม
โอ้โฮ
ซึ่งเพื่อนก็ได้ยินเหมือนกันซึ่งต้องบอกว่าเพื่อนคนนี้เขาไม่ค่อยมีเซนส์เรื่องพวกนี้เลยค่ะ
อืม
อา
แต่วันนั้นนะเขาได้ยินเหมือนกับเราซึ่ง เพื่อนอีกสองคนเนี่ยจะตามมาสมทบในวันถัดไปซึ่งเราก็ตัดสินใจแล้วว่าเราจะยังไม่เล่าให้เพื่อนฟังคือเย็นวันนั้นเราก็เลยโทรบอกแม่ว่าแม่ ไม่ได้นะหนูขอพระสักองค์หนึ่ง
อืม
อืม
เอามาไว้ให้ชื่นใจก่อนก็คือเย็นวันนั้นพี่ชายเขาก็ขับเอาพระมาให้เลยแล้วเราก็ใส่พระนอนเหตุการณ์ไม่อะไรปกติเช้ามาเพื่อนอีกสองคนมาสมทบก็ยังปกติอยู่ค่ะ
ครับ
ทีนี้เราพอเรานอนพักไปเรื่อยๆนะคะ มันก็ประมาณสักสัปดาห์สองสัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะ มันเริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นก็คือพอเรานอนเนี่ยคือมันเป็นห้องประมาณ25ตารางเมตรอะค่ะมันจะเล็กๆมากทีเนี้ยคือปลายเท้าเราเนี่ยเราก็จะมีตะกร้าผ้าของแต่ละคนนะวางไว้
อืม
อืม
เราก็จะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ปลายเท้าเราทุกคืนเลยค่ะทีนี้เรารู้สึกว่าเราทนไม่ไหวแล้วเราอยากรู้ว่ามันคืออะไร
ครับ
เราก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็เปิดไฟฉายโทรศัพท์แล้วส่องมันไปปลายเท้าเราเสียงคือเงียบแล้วก็ไม่มีอะไรไม่มีแม้กระทั่งหนูหรือแบบว่าที่เป็นสัตว์ที่แบบว่าสามารถทำให้มันกอกแก๊กได้แม้กระทั่งจิ้งจกอะค่ะ
อืม
อืม
ทีนี้เราก็ไม่เป็นไรเราคงคิดไปเองมั้งอ่ะนอนต่อพอนอนไปได้สักพักหนึ่งมันก็จะมีเสียงแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วมีอยู่คืนหนึ่งคือพี่เจนพี่แนนนึกออกใช่ไหมคะว่า ห้องพักอะค่ะมันจะค่อนข้างเตี้ยแล้วก็จะมีแอร์อยู่ปลายเท้าอะค่ะ
ครับ
อืม
แล้วตัวแอร์เนี่ยมันก็จะมักจะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ใต้แอร์สำหรับเวลาที่รีโมทพังหรือว่าแบตเตอรี่หมดถูกต้องไหมคะ
ใช่ๆ
ค่ะ
คืนนั้น เราได้ยินเสียงแอร์เนี่ยเปิดปิดประมาณ2 ถึง 3 รอบ
อืม
เปิดปิดเองเหรอ
คือหนูตอนแรกหนูก็คิดว่าเอ๊ะในใจว่าเอ๊ะหรือมันตั้งระบบ auto ไว้หรือเปล่าคะ
อืม
แต่ถ้าเป็นระบบ auto มันหมายความว่ามันจะต้องตัดแค่พัดลมถูกต้องไหมคะเครื่องมันก็ยังทำงานมีแสงมีอะไรอยู่
ครับ อืม
ทีนี้เราเห็นว่ามันแปลกๆอ่ะเราก็เลยไปดูที่รีโมทมันก็ไม่มีอะไรผิดปกติอะค่ะ
อืม
อืม
ก็คือเปิดเป็นแบบแอร์แบบโหมดที่แบบพัดลมเย็นมาก ทีนี้เราก็เอาใหม่ ลองเอนตัวลงนอนซิ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะได้ยินเหมือนเดิมทีนี้เราเลยเอาไฟฉายนะสาดส่องไปสิ่งที่ฟ้าเห็นก็คือมีแขนมือคนนะคะเอื้อมไปปิดสวิตช์แอร์ใต้แอร์คือแบบเป็นแขนคนนะคะเป็นแขน
เออ
มันยังไงอะมัน
คนนะ แต่เราไม่
ปกติไหมเหี่ยวหรือไม่เหี่ยวหรือไง หรือแขนอะ
เหี่ยวค่ะมันคือด้วยความที่ว่ามันไกลพอสมควรแล้วเราสายตาสั้นแต่เรามองว่ามันเป็นแขนคนนะคะใหญ่ๆเหมือนแขนผู้ชายอะค่ะ
อาเป็น อืม
แล้วมันยื่นมาจากไหนอะคุณฟ้า
เอื้อมไปปิด คือมันจะมีทีวีค่ะพอทีวีแล้วก็จะมีพัดแอร์อยู่ด้านบนนะคะ
อา
อืม
มันเอื้อมมาจากมุมอีกมุมหนึ่งมืดๆของห้องอะค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเราอะไม่เห็นตัวคนด้วยความที่ว่าเป็นหนูเองเนาะ ไม่ใช่เพื่อนหนูก็จะรู้สึกว่า เออโดนเขาแล้วแหละใช่แล้วแหละ
อืมอาตั้งสติ
ทีนี้เราก็เลยไปใส่พระแล้วนอน
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วเราเริ่มคุยกับเพื่อน
อืม
ว่าแบบเฮ้ยมีใครเจอเหมือนเราบ้างปะวะอะไรเงี้ย
อืม
คือบางทีคือเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยเขาจะเป็นคนที่นอนไวแล้วก็ จะชอบตื่นกลางดึก
อืม
อา
ช่วงเวลาที่เรานอนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่าคืนนึงเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาเนี่ย เขาตื่นเพราะว่ามีคนมาขย่มเตียงเขาเหมือนนั่งแล้วก็ขย่มไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งเขาก็บอกว่า เขาก็ตื่นขึ้นมาดูนะว่าเพื่อนข้างๆที่นอนกับเขาเนี่ยแกล้งเขาหรือเปล่า
ครับ
อืม
เพราะว่าเพื่อนข้างๆอ่ะเขาเวลาเขานั่งหรืออะไรเงี้ยเขาจะชอบเขย่าขาซึ่งเพื่อนก็คิดว่าเฮ้ยมึงแกล้งกูเปล่าวะอะไรเงี้ย
อืม
อา
แบบเขย่าขาแกล้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งไม่ใช่ค่ะคือเพื่อนหลับสนิทแบบสนิทมากคือทุกในห้องคือบรรยากาศคือเงียบทุกคนนอนเพื่อนก็เลยงงว่าแล้วเตียงมันขย่มได้เพราะอะไร
อืม
อืม
ซึ่งเพื่อนก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเรายังไม่ได้เล่าอะไรให้เพื่อนฟัง
ครับ
ทีนี้เราพอเราเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังเนี่ย พี่เจมส์พี่แนนเชื่อไหมคะว่าช่วงเวลากลางดึกเนี่ยเราจะไม่นอนเลยเราจะ
อืม
อืม
เล่นเกมใบ้คำชาไทยทุกคืน
ครับ
ก็คือบรรยากาศห้องทุกวันที่เราเจอค่ะแม้แต่ช่วงกลางวันอะทางที่เดินเข้าห้องก็ยังสลัว อารมณ์เหมือนบุปผาราตรีเลยอะค่ะ
อืม
อาบรรยากาศให้ทุกอย่างทุกมุม
อา
ใช่บรรยากาศให้ทุกอย่างให้ทุกมุมแล้วทั้งชั้นน่ะเหมือนมีแค่เราอยู่ห้องเดียว แต่ซึ่งจริงๆแล้วห้องข้างๆเราอะค่ะจะมีคุณลุงคนนึงอยู่ซึ่งเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วบรรยากาศมันให้อีกตรงไหนรู้ไหมคะว่าทุกคืนเขาจะไอ แขก แขกอยู่เนี้ย
อืม
อาจจะได้ยินเสียงแกไอ
มันทำให้เราอะต้องเล่นชาไทยให้หัวเราะทุกคืนแล้วก็หลับ ด้วยความที่เราจะไม่ฟุ้งซ่าน
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออต้องสงบจิตสงบ
เออ
แล้ว
ใจกล่อมกันเองก่อน
ใช่กล่อมกันเองก่อนค่ะแล้วพอถึงช่วงเวลามันไปเรื่อยๆคืออยู่อย่างเงี้ยอยู่ด้วยความที่ว่าเขาแกล้งเราอย่างเงี้ยเกือบทุกคืนนะคะ
ครับ
อืม
คือเขาอาจจะไม่ได้แกล้งเพื่อนของฟ้าหรอกแต่ว่าเขารู้เหมือนเขารู้ว่าฟ้ารู้อะค่ะ เขาก็จะพยายามทำทุกอย่างบางทีก็มีตู้เสื้อผ้าค่ะมันเป็นตู้เสื้อผ้าไม้
ครับ
ซึ่งตอนที่เราไปสำรวจอะมันไม่แอดหรือมันไม่ตกร่องหรือมันไม่อะไรนะคะ
อืม ค่ะ
แต่บางคืนอย่างเงี้ย เขาคงคิดว่าเขาคงแกล้งเราเรื่องกองแก๊กกองแก๊กไม่ได้แล้วแหละเขาต้องลองอย่างอื่นบ้างแหละก็ประตูตู้เสื้อผ้าเนี่ยเปิดออกมาเอง
อา
เอ๊ะ
อืม
แล้วก็เข้าไปเอ๊ะ
อืม
ปิดอยู่เงี้ยค่ะ
อืม
ใช่คือมันจะเจออย่างเงี้ย
แสดงว่าเขาพยายามเรียกร้องความสนใจแต่เราไม่เคยให้ค่าเขาเลยถูกไหม
คงประมาณนั้นหรือเปล่าคะหนูไม่แน่ใจเพราะว่า
อา
พอเหมือนเราเข้าห้องไปเนี่ยก็คือ เราได้ยินเสียง เหมือนเขาถอนหายใจใส่เราแล้วเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะรู้สึกว่ามาอีกแล้วเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยห้องเนี้ย
อืม
อะไรประมาณนั้นค่ะแต่ว่าพีคอะมันจะพีคขึ้นเรื่อยๆก็คือช่วงที่ฟ้าเนี่ยจะใกล้ฝึกงานจบอะค่ะ
เออ
ครับ
อืม
ทีเนี้ย จะเริ่มเห็นแล้วคือห้องเนี้ยก็คือแฟนฟ้าเองหรือว่าแฟนเพื่อนอ่ะเขาก็จะมานอนที่นี่บ่อยๆเหมือนกัน
ครับ
อืม
แต่ทุกครั้งเวลาที่เขามาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าค่อนข้างอึดอัดมากจะไม่ต่อให้เขาอยู่กันสองคนนะคะเขาจะไม่อยู่ในห้องเขาจะเดินออกไปรอเราข้างนอกทุกครั้งที่มา
อืม
อืม
แล้วคืนนั้นเหมือนคืนนึงคืนเรานอนด้วยกันทั้งหมด6คน ก็คือบนเตียง3ที่พื้น3
อืม
ตัวฟ้าเองเนี่ยจะนอนที่พื้นกับเพื่อนคนแรกที่มาพร้อมกันแล้วก็แฟนเนี่ยจะนอนคั่นกลางซึ่งคืนนั้นที่เรานอนเนี่ยคือเพื่อนเราเนี่ยจะนอนติดมุมใต้เตียง
ครับ
ส่วนเราเนี่ยจะนอนติดหน้าระเบียง
อืม
ค่ะทีเนี้ยพอช่วงระยะเวลาที่เรานอนนะคะ เราก็รู้สึกเอ๊ะทำไมแฟนเรามันนอนเบียดเราจังวะคือมันอึดอัดกันหรอหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยลุกขึ้นไปดูเราก็เห็นว่าเอ๊ะเพื่อนเราก็นอนจะแทบมุดเตียงอยู่แล้วนะ
อืม
แล้วแฟนก็เบียดเราจนเราจะตกที่นอนอยู่แล้วค่ะตกพื้นไปแล้วอ่ะ
อืม
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันนอนกันไม่สบายหรออะไรเงี้ยเช้ามาเราก็เลยถามเพื่อน กับแฟนเราว่าเอ้ยเมื่อคืนนอนไม่สบายหรออะไรเงี้ยคือเพื่อนกับแฟนเราก็พูดกันตรงกันว่าเหมือนสองคนนี้เขาเบียดกันเอง แต่ซึ่งสิ่งที่เราตื่นขึ้นมา
อืม
มันเป็นที่ว่างค่ะ มันไม่มีใครเบียดใคร
อื
อ่า
ม
แล้วสรุปเขาเบียดใครอ่ะ
แล้วคือหนูอ่ะแล้วเพื่อนอีกคนนึงอ่ะที่เขานอนอยู่บนเตียงอะค่ะ เขาก็เสริมต่อว่าอ๋อเมื่อคืนอ่ะ ตื่นมาเข้าห้องน้ำมันก็เหมือนสลืมสลือค่ะพี่ เขาบอกว่าเขาเห็นมีคนนึงอ่ะนอนคั่นกลางระหว่างเพื่อนเรากับแฟนเราอยู่เท่ากับว่าข้างล่างคือนอน4คน
อ่า อ่า
อัยยา
แล้วเขาบอกไหมคะว่าคนที่นอนขั้นกลางลักษณะเป็นยังไง
เป็นผู้ชายร่างใหญ่ๆค่ะ ก็คือเขาเห็นว่านอน4คนตอนแรกเขาก็คิดว่ามันไม่ใช่เขาก็เลยขยี้ตาดูอีกที
อืม อืม
ก็ยังมีคนนอนอยู่เขาก็เลยรีบขึ้นเตียงแล้วนอนเลย
อ้าว
เออก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละพี่แล้วพี่ทำอะไรต่อล่ะ
อืม
<laughs> แล้วสรุป
ใช่
อันนี้เดี๋ยวมีเรื่องเพิ่มเติมอีกไหมคะหรือว่า
อันนี้คือเรื่องสุดท้ายค่ะเรื่องสุดท้าย
พอจะรู้ไหมว่า อ่ะโอเค
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ว่าคืนนั้นน่ะเป็นคืนใกล้ใกล้และใกล้จริงๆแหละ มันช่วงจะช่วงพีคปลายๆเดือนสุดท้ายอ่ะ คือเพื่อนที่นอนข้างๆเราเนี่ย เขาจะคืนนั้นน่ะมันเป็นฝนตกเนาะแล้วเขาจะแพ้อากาศแล้วเขาจะไอแขกแขกแขกอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
คือเราอ่ะได้ยินแล้วว่าเขาไอแต่เราอ่ะไม่ตื่นขึ้นมาตกใจหรือว่ารำคาญเขาอะค่ะเพราะเราเข้าใจเขาเช้ามาพี่เจนพี่แนนรู้ไหมคะเขาพูดว่าอะไร
พูดว่า
ว่า
ฟ้ากูขอบใจมึงมากนะที่มึงลูบหลังให้กู
เอ้ย
คือหนูก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวก่อนนะเมื่อคืนอะหลับแล้ว ไม่รู้เลยไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้หันหน้าไปหาเลย
อา อา
แล้วใครลูบหลัง เพื่อนหนูก็ถามว่าแล้วใครลูบหลังเขาล่ะ
อืม อืม
<laughs> หนูก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
อา
แต่คือเราจะอยู่ระยะอยู่ด้วยกันแบบเนี้ย4 เดือนเต็มค่ะแล้ว
โอ้โฮ
อืม
คือ เวลาที่เราครั้งสุดท้ายที่เรากลับบ้านจะนั่งแท็กซี่กลับบ้านไปขึ้นรถตู้ที่เดอะมอลล์ค่ะ
อืม
ก็ไปเจอแท็กซี่คันหนึ่งเราก็เพื่อนเราก็เริ่มเล่าให้เขาฟังว่าเออมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยแล้วคุณลุงแท็กซี่เขาก็บอกว่าคอนโดเนี้ยก็มีคนเล่าให้เขาฟังหลายคนแล้วเหมือนกันแต่เราไม่รู้ว่าใช่ที่เดียวกันกับเราไหมใช่กับห้องที่เราเจอหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อื
ื
มๆๆ
เรื่องมันก็จะประมาณนี้ค่ะ
ม
แล้วเราได้
แต่มันก็จะอยู่ความหลอน
ไปสืบไหมคะว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง
ไม่เคยถามเจ้าของหอเลยค่ะว่าห้องเนี้ยคือมีความเป็นมายังไง
อาแต่นี่ก็คือ
แบบไหน เพราะเราเองเราก็กลัว
อืม
สิ่งที่เราเจอเราก็เจอประมาณนี้จนเราออกมาจบเลย
จบเลยค่ะทุกวันนี้
ครับ
อืม
ก็ยังเป็นเรื่อง Talk of the Town ระหว่างเพื่อนกับหนูคุยกันนั่งขำอยู่
แต่ สุดท้ายเขาเป็นคนดีนะเธอเขามาช่วยเขามาลูบหลังคนป่วยนะ
เออมาลูบหลังเนาะ เออๆๆ
ก็คือเหมือนเขาแบบเห็นว่าเพื่อนหนูเริ่มไอแล้วเขาก็จะลูบหลังแท
ค่ะ อืม
กๆอะไรประมาณนั้น
เออตอนที่เขามาปิดแอร์เธออาจจะหนาวไปก็ได้แล้วเขาก็ยื่นมือมาปิดแอร์ให้ไง
ให้หาย
เออเป็นไปได้โอเคคุณฟ้า
ใช่ค่ะหนูก็คิดได้แค่ดีค่ะ
อืม
เออ
ขอบคุณมากนะคะวันนี้ที่โทรมาแชร์ประสบการณ์กัน
นะน้องฟ้าขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
คร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ
อังคารคลุมโปง